Mifo O5 Plus Gen 3 Touch หูฟังไร้สายที่ทุกคนรอคอย หลังจากที่หายไปนานกว่า 3 ปี หูฟังรุ่นนี้ก็กลับมาใหม่พร้อมดีไซน์ล้ำวัสดุพรีเมียม ฟีเจอร์ครบครัน เสียงเบสแน่นจัดเต็ม ฟังสนุกทุกจังหวะ สายเบสห้ามพลาด ไมค์คมชัดตัดเสียงรบกวนรอบข้าง ชัดทั้งประชุมและโทรศัพท์ และนี่คือเสียงไมค์ของเขา ชัดมาก แบตเตอรี่อึดที่สุด ใช้งานยาวนานได้สูงสุด 150 ชั่วโมง พร้อมฟีเจอร์ power bank ในตัว เอาพูดไปเล่นไปฟีเจอร์ power bank เขาใช้งานได้จริงๆนะ แต่แนะนำว่าพก power bank จะแรงกว่ามาก กันน้ำกันฝุ่นระดับ IP67 ใช้งานได้ทุกสถานการณ์ ไม่กลัวฝนหรือกลัวเหงื่อ เชื่อมต่อเสถียรบลูทูธ 5.4 ไหลลื่นไม่มีสะดุด ปุ่มสัมผัสใหญ่ ใช้งานง่าย สัมผัสแม่น แถมในกล่องก็ให้มาครบทั้งจุกยาง สายชาร์จ คู่มือ และที่ยังไม่เคยเห็นมาก่อนเนี่ยตะแกรงหูฟัง ราคาเปิดตัวพิเศษในลิงก์ใต้นี้เลย